ด้านพระเอกเลขาของเขาไปแย่งดอกไม้จากเพื่อนร่วมงานนางเอกมาได้หนึ่งช่อเลขาจึงนำดอกไม้ใส่แจกันและนำมาให้นางเอกพระเอกถามนางเอกว่าทำไมต้องให้ดอกไม้คนอื่นนางเอกทำหน้าเหนื่อยหน่ายใจและบอกว่าเธอไม่ชอบดอกไม้พระเอกถามนางเอกว่าเธอชอบอะไรเธอบอกว่าชอบอยู่เงียบๆและไล่พระเอกออกไปพระเอกพยายามตามตื้อโดยชวนนางเอกไปกินข้าวแต่นางเอกไม่สนใจและให้เขาออกไปพระเอกทำหน้ามุ่ยและกำลังจะเดินออกไปแต่นางเอกเรียกเขาไว้เขาจึงรีบหันหลังกลับมาแต่เธอกลับบอกให้เขาเอาดอกไม้ไปด้วยทำให้เขายิ่งเซ็งมากซึ่งนางเอกก็แอบขำและบ่นว่าเขาทำตัวเป็นเด็ก คืนนั้นพระเอกและน้องนุ่มหล่อนัดกันมาดื่มเหล้าซึ่งมีสาวสวยมาจีบพวกเขาแต่โดนทั้งคู่ทำหน้าเวียงใส่สาวสวยจึงรีบหนีไปสองหนุ่มบ่นถึงสองสาวที่ไม่ยอมคืนดีด้วยพระเอกจึงให้หนังสือน้องนุ่มหล่อที่มีชื่อเรื่องว่าท่านประธานจอมเผด็จการตกหลุมรักฉันเขาบอกให้น้องนุ่มหล่อทำตัวเผด็จการเพื่อไปง้อเพื่อนนางเอกน้องนุ่มหล่อจึงบอกพระเอกว่าผู้หญิงชอบกล้ามท้องแปดริ้วเขาแนะนำให้พระเอกหาทางโชว์กล้ามท้องให้นางเอกดู วันต่อมาที่สระว่ายน้ำน้องนุ่มหล่อบอกให้นางเอกพาชวนชวนมาเรียนว่ายน้ำกับเขาซึ่งเขานัดพระเอกมาที่นี่เพื่อให้ทั้งคู่ได้เจอกันพระเอกทำเป็นบังเอิญเจอและอ้างว่าเขานัดน้องนุ่มหล่อทานข้าวแต่นางเอกก็รู้ทันและพูดแขวะพระเอกพระเอกทำตามแผนคือโชว์ซิกแพคให้นางเอกดูแต่เขากลับสวมเสื้อรูปซิกแพคที่เป็นของปลอมเมื่อคนทั้งสามเห็นดังนั้นจึงพากันขำพระเอกส่วนนางเอกอายมากและเอามือปิดหน้าพระเอกจึงคิดโทษน้องนุ่มหล่อที่บอกให้เขาใช้วิธีนี้ ด้านน้องนุ่มหล่อเขาโทรแจ้งนิติว่ารถเพื่อนนางเอกไม่ได้ล็อกนิติจึงโทรแจ้งเพื่อนนางเอกให้ไปดูรถเมื่อเพื่อนนางเอกมาที่รถเธอได้เจอน้องนุ่มหล่อแต่เขาทำตัวเผด็จการและจะเข้าจูบเธอเพื่อนนางเอกขำเขาและถามว่าใครสอนมาแต่เขาทำเป็นเผด็จการและจะเข้าจูบเธอทันใดนั้นเขาเห็นพวกนิติมามุงดูซึ่งเธอก็แกล้งเขาโดยบอกให้นิติจับเขาไปน้องนุ่มหล่อตกใจมากและรีบวิ่งหนีเพื่อนนางเอกหลุดขำและบอกว่าเขายังน่ารักเหมือนเดิมเธอต้องดึงสติตัวเองไม่ให้คิดถึงเขาอีกส่วนเขาก็เอาแต่บ่นตัวเองว่าไม่น่าฟังคำแนะนำของพระเอก ตัดภาพมาที่พระเอกเขาบอกให้ชวนชวนไปชวนนางเอกมาว่ายน้ำด้วยกันแต่นางเอกไม่สนใจและเอาแต่จ้องมองนักว่ายน้ำคนหนึ่งชวนชวนรีบมาฟ้องพระเอกพระเอกจึงไปว่ายน้ำแข่งกับชายคนนั้นซึ่งทั้งคู่ฝีมือสูสีกันมากแม้แต่นางเอกยังเผลอเชียร์พระเอก แต่ในรอบสุดท้ายพระเอกเกิดเจ็บหัวใจซึ่งนางเอกตกใจมากจึงรีบลงน้ำไปดูเขานางเอกต่อว่าพระเอกที่ทำตัวเป็นเด็กถ้าเขาเป็นอะไรไปชวนชวนจะอยู่ยังไงพระเอกบอกเขาไม่เป็นไรและให้นางเอกฟังเสียงหัวใจซึ่งนางเอกเป็นห่วงเขามากจึงเข้าไปฟังเสียงหัวใจพระเอกพระเอกยืนอึ้งไปและหัวใจเต้นรัวซึ่งเขาได้บอกนางเอกว่าเป็นเพราะเธอเขาบอกว่าการรักใครคนหนึ่งจะทำให้หัวใจเต้นเร็วมากเขายังกดหัวนางเอกให้แนบลงที่หัวใจเขานางเอกฟังเสียงหัวใจและบอกว่าหัวใจเขาเต้นเร็วมากแต่ชวนชวนกลับช็อต feel พ่อแม่เพราะเขาบอกว่าคือเสียงริงโทนซึ่งคนแถวนั้นได้ตั้งเสียงหัวใจเป็นเสียงเรียกเข้านางเอกอายมากและรีบว่ายน้ำหนีพระเอกส่วนชวนชวนหัวเราะพ่อแม่ที่ทำเรื่องตลกแบบนี้ เมื่อว่ายน้ำเสร็จแล้วนางเอกพาลูกกลับบ้านซึ่งพระเอกทำเป็นเวียนหัวและบอกว่าเขาขอนอนพักพระเอกบอกชวนชวนว่าเขาก็เป็นโรคหัวใจเหมือนกันเขาขอโทษลูกชายที่ส่งต่อโรคนี้ให้แต่ชวนชวนไม่โทษพ่อและยังบอกว่าแม่เคยบอกว่าโรคหัวใจของเขาคือรอยประทับสุดพิเศษของสองพ่อลูกพระเอกซึ้งใจมากและมองชวนชวนด้วยความรักซึ่งขณะนั้นนางเอกตะโกนเรียกชวนชวนไปรูดซิปให้ชวนชวนมารูดซิปให้นางเอกแต่ก็ทำไม่ได้พระเอกเห็นดังนั้นจึงรีบอาสาไปรูดแทนเขาดึงซิปแรงเกินไปจนซิปรูดลงมาถึงเอวนางเอกซึ่งเขาตกใจมากจึงดึงขึ้นไปใหม่ส่วนนางเอกก็เขินอายที่เขาได้เห็นแผ่นหลังเธอ วันต่อมานางเอกได้นัดเจอเพื่อนซึ่งเพื่อนของเพื่อนนางเอกได้เปิดเว็บไซต์หาคู่เพื่อนจึงชวนนางเอกไปดูตัวกับหนุ่มในเว็บไซต์ซึ่งนางเอกก็ปฏิเสธและยังไม่ตอบตกลง ส่วนพระเอกกับน้องหนุ่มหล่อได้มาปรับทุกข์กันแต่ไปไปมามาทั้งคู่เหมือนจะทะเลาะกันเองเพราะพระเอกเผลอพูดถึงเพื่อนนางเอกว่าเป็นผู้หญิงตื้นเขินน้องหนุ่มหล่อจึงบอกว่านางเอกเป็นผู้หญิงถึกทึนน้องหนุ่มหล่อบอกว่าพระเอกมีชวนชวนเป็นสายลับเขาบอกให้พระเอกไปตามตื้อและไปอยู่ในบ้านนางเอก คืนนั้นเมื่อนางเอกกลับถึงบ้านเธอพบว่าพระเอกแอบอยู่ในสไลเดอร์ทำให้เธอตกใจมากพระเอกบอกนางเอกว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่นางเอกจึงขู่ใช้เสาไฟฟาดและปลุกชวนชวนมาสอบสวนนางเอกบ่นชวนชวนที่เปิดประตูให้พระเอกแต่ชวนชวนบอกพระเอกไม่ใช่คนร้ายพระเอกคือพ่อของเขาเขาบ่นว่าแม่ปลุกเขาขึ้นมาเพราะเรื่องไร้สาระครูบอกว่าถ้าเขานอนไม่พอเขาจะตัวไม่สูงถึงตอนนั้นถ้าแม่แก่แล้วเขาจะแบกแม่ไปอาบแดดก็ยังไม่ไหวพระเอกนางเอกหลุดขำกับคำตอบของลูกนางเอกจึงทำเป็นจริงจังและบอกว่าให้ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวพระเอกอ้างว่าบ้านเขาน้ำท่วมแต่นางเอกไม่เชื่อเธอวิดีโอคอลหาเลขาเขาแต่เลขาเตรียมการมาไว้แล้วโดยเขาเปิดคลิปที่น้ำท่วมบ้านและวิดีโอคอลให้นางเอกดู นางเอกเหนื่อยหน่ายใจแต่ไม่ยอมให้พระเอกอยู่ที่นี่พระเอกจึงสะกิดชวนชวนเพื่อให้ลูกช่วยชวนชวนแกล้งทำเป็นร้องไห้และบอกว่าเขาเป็นเด็กไม่มีพ่อแต่นางเอกก็รู้ทันและบอกว่าการแสดงต้องบีบน้ำตาด้วยพระเอกแกล้งเล่นบทเศร้าและขอโอกาสนางเอกแต่เธอบอกว่าห้าปีที่แล้วเธอก็ไม่ได้รับโอกาสพระเอกยอมรับผิดทุกอย่างแต่ไม่ยอมไปจากบ้านนางเอกนางเอกจึงบอกว่าเธอจะไปเองและเดินออกไปพระเอกรีบถามลูกว่านางเอกจะไปไหนลูกบอกว่าอาจไปบ้านหมอโจพระเอกจึงรีบตามไป พระเอกมาเคาะห้องหมอโจแต่พบว่าเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเขายังทำตัวมีพิรุธโดยไม่ให้พระเอกเข้าบ้านซึ่งความจริงแล้วเขากลัวพระเอกหัวเราะเยาะเขาเพราะจูจูส่งของขวัญมาให้คือตุ๊กตารูปตัวเธอเธอยังอัดเสียงมาโดยบอกให้เขาสู้ๆด้านนางเอกเธอมาหาเพื่อนสนิทและนั่งดื่มด้วยกันซึ่งทั้งคู่บ่นถึงสองหนุ่มที่ไม่รู้วิธีการง้อพวกเธอเพื่อนนางเอกบอกว่าให้ตัดใจและชวนนางเอกไปดูตัวซึ่งนางเอกยังไม่ตกลงและบอกว่ามันไม่เหมาะกับเธอ วันต่อมาพระเอกมาหานางเอกที่บริษัทเขาโวยวายใส่เธอเพราะคิดว่าเธอไปนอนกับหมอโจแต่เพื่อนนางเอกได้เข้ามาและบอกว่านางเอกลืมมือถือพระเอกจึงขอโทษนางเอกที่เข้าใจผิดนางเอกไล่เขาออกไปแต่ก็แอบขำพระเอกเธอบ่นว่าเขาทำตัวเป็นเด็กน้อยและเริ่มใจอ่อนพระเอกเดินออกจากห้องนางเอกแต่ได้ยินคนอื่นกำลังเมาเรื่องเขากับเธอซึ่งบางคนก็บอกว่าเขาทิ้งเธอและบางคนก็บอกว่าเธอทิ้งเขาพระเอกประกาศออกไปว่าเขากำลังตามจีบนางเอกเขาขอให้ทุกคนช่วยเขาแต่นางเอกเข้ามาได้ยินพอดีนางเอกบ่นพระเอกที่ยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวแต่เพื่อนนางเอกได้เข้ามาและบอกว่าจะพานางเอกไปดูตัวพระเอกบอกว่าเขาไม่เชื่อและเดินออกไปอย่างมั่นใจนางเอกหมั่นไส้มากจึงตอบตกลงเพื่อน ด้านจูจูเธอจะตัดใจจากหมอโจจึงมาหาเขาครั้งสุดท้ายเธอยืมมือถือของเขาและอ้างว่าจะสั่งอาหารแต่เธอกลับส่งข้อความหานางเอกเพื่อชวนกินข้าวด้วยกันในวันเสาร์นี้เมื่อนางเอกตอบตกลงจูจูจึงลบข้อความเธอนัดหมอโจให้ไปกินข้าวกับเธอวันเสาร์จูจูบอกว่าเธอมีธุระและขอตัวกลับไปเพื่อนหมอจึงบอกหมอโจว่าจูจูทำตัวแปลกๆให้หมอโจเลิกวางฟอร์มไม่เช่นนั้นจะเสียผู้หญิงดีๆไป ด้านพระเอกกับน้องนุ่มหล่อทั้งคู่ปรึกษากันเรื่องที่สองสาวไม่สนใจ น้องนุ่มหล่อบอกพระเอกมีเงินขนาดนี้นางเอกยังไม่สนใจส่วนเขาก็หล่อขนาดนี้เพื่อนนางเอกยังไม่สนใจพระเอกรีบแก้บอกว่าเขาทั้งหล่อและรวยน้องนุ่มหล่อจึงบ่นเขาว่าหลงตัวเองขณะนั้นชวนชวนเอามือถือนางเอกโทรมาเขาโทรมาฟ้องพระเอกว่าแม่กับแม่บุญธรรมทำตัวแปลกๆน้องนุ่มหล่อตกใจมากจึงรีบเข้ากล้องมาฟังด้วย ชวนชวนหันกล้องไปทางสองสาวที่กำลังเลือกชุดดูตัวให้นางเอกเขาให้พ่อคิดหาวิธีเพราะแม่จะไปดูตัวแล้วพระเอกรับปากลูกและงอแงเป็นอย่างมากเขาต้องคิดหาวิธีเพื่อทำลายการดูตัวของนางเอก วันต่อมานางเอกแต่งหน้าทำผมเพราะเธอมีนัดดูตัวแต่ชวนชวนรู้ทันแม่จึงบอกว่าแม่แต่งตัวขี้เร่นางเอกนัดฝากลูกกับพระเอกแต่พระเอกได้โทรมาบอกว่าเขาไม่ว่างแล้วซึ่งสองพ่อลูกเตรียมกันเพื่อทำลายแผนดูตัวของนางเอกชวนชวนแกล้งบอกว่าปวดท้องเพื่อไม่ยอมให้แม่ไปแต่นางเอกก็รู้ทันว่าลูกไม่อยากให้เธอไปดูตัว นางเอกบอกชวนชวนว่าให้ลูกไปกับเธอด้วยหากว่าลูกไม่ชอบคนที่ดูตัวเธอจะไม่ติดต่อกับเขาอีก นางเอกพาชวนชวนมาเจอกับคู่ดูตัวซึ่งพระเอกได้ปลอมตัวมาเพื่อแอบดูนางเอกเขาส่งซิกกับชวนชวนเพื่อขัดขวางนางเอกนางเอกบอกให้เรียกคู่ดูตัวว่าคุณอาแต่ชวนชวนไม่ยอมเรียกซึ่งพระเอกก็แอบยิ้มและบอกว่าต้องแบบนี้สิลูกพ่อเขาแอบดูนางเอกและเห็นว่าเธอยิ้มให้คู่ดูตัวพระเอกโมโหมากและบ่นนางเอกเขาบอกว่ากับคนอื่นทำเป็นยิ้มให้แต่กับเขาเอาแต่ทำหน้าบึ้ง พระเอกก่อกวนนางเอกได้แกล้งโทรหาเธอเขาทำเป็นนัดคุยเรื่องงานด่วนแต่ถูกนางเอกจับได้พระเอกไม่สนใจและรีบวิ่งไปหาชวนชวนเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อและเข้าไปอุ้มชวนชวนคู่ดูตัวตกใจมากจึงขอตัวกลับไปเขายังบอกให้นางเอกไปจัดการเรื่องของตัวเองก่อนสองพ่อลูกตีมือกันที่แผนการสำเร็จนางเอกโมโหมากจึงเรียกพระเอกไปต่อว่า นางเอกด่าพระเอกที่ทำลายการดูตัวของเธอแต่พระเอกบอกเขาไม่ยอมแพ้เขาจะไม่ยอมให้เธอไปกับใครนางเอกบอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้เธอไม่อยากรู้จักเขาเธอให้เขาดูแลชวนชวนและเดินหนีพระเอกซึ่งพระเอกเศร้าใจมากและบอกว่าแม่ทิ้งเราสองคนไปแล้ว ด้านน้องหนุ่มหล่อเขาวางแผนขัดขวางการดูตัวโดยจะแกล้งปั่นจักรยานล้มต่อหน้าเพื่อนนางเอกแต่ระหว่างทางมีลุงคนหนึ่งแกล้งทำเป็นโดนรถเธอชนเพื่อเรียกค่าเสียหายน้องหนุ่มรอขู่ว่าจะแจ้งตำรวจจนลุงคนนั้นยอมกลับไปซึ่งเพื่อนนางเอกใจอ่อนและเผลอยิ้มให้เขา น้องหนุ่มหล่อรีบงอและเข้าไปจูบเธอซึ่งเธอทนไม่ไหวจึงยอมคืนดีด้วยน้องหนุ่มหล่อดีใจมากที่เธอหายโกรธแต่เมื่อนางเอกโทรมาเพื่อนกลับไม่ยอมบอกนางเอกเธอบอกว่าเธอเป็นคนยุนางเอกให้ไปดูตัวถ้าเธอคืนดีกับเขาแล้วนางเอกคงด่าว่าเธอเป็นหมา ด้านพ่อของคุณหนูอยู่ๆเขาก็ล้มป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งประธานเฉินกับคุณหนูได้มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแต่ผอ.หลินได้ตามมาและบอกพ่อของคุณหนูว่าที่บริษัทเกิดความวุ่นวายให้เขาแต่งตั้งตัวแทนแต่พ่อคุณหนูยังไม่แต่งตั้งและบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วซึ่งดูเหมือนว่าผอ.หลินจะมีแผนการอะไรบางอย่าง ด้านจูจูเธอพาหมอโจมาที่ชิงช้าสวรรค์โดยเธอตกแต่งสถานที่เพื่อเตรียมให้หมอโจบอกรักนางเอกเธอให้เขาซ้อมบอกรักโดยการจับมือเขาเธอพูดคำพูดให้เขาฟังเพื่อเตรียมบอกนางเอกว่า เขาได้แต่แอบมองนางเอกจากแค่มุมเพียงข้างหลังทุกครั้งที่นางเอกมีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วยและเมื่อนางเอกเสียใจเขาเสียใจยิ่งกว่าเขาอยากมอบสิ่งที่ดีให้นางเอกแต่กลัวเธอจะไม่ยอมรับแต่เขาไม่อยากรอคอยโดยไม่มีความหวังอีกแล้วเขาชอบนางเอกเธอยินดีเป็นแฟนเขาหรือไม่ จูจูบอกหมอโจให้ซ้อมบอกรักนางเอกเธอจับใบหน้าเขาให้มาสบตาเธอแต่สิ่งที่หมอโจพูดกับเธอเขาไม่ได้นึกถึงใบหน้าของนางเอกเขาเอาแต่นึกถึงหน้าเธอและบอกกับจูจูว่าเขาไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่เขาชอบมองดูเธอเขาชอบมองดูเธอหัวเราะชอบความวุ่นวายของเธอเขาชอบมองดวงตาเธอที่เหมือนกับแสงสว่าง จูจูร้องไห้เพราะคิดว่าเขากำลังบอกนางเอกเธอบอกว่าเธอเกือบอินและหันหลังไปเช็ดน้ำตาหมอโจถามจูจูว่าทำไมถึงต้องช่วยเขาเธอบอกว่าไม่อยากให้เขาเสียใจเธออยากให้เขามีความสุขถึงเธอจะชอบเขามากแต่ความรักมันฝืนกันไม่ได้เธอทุ่มเทเพื่อเขาไปมากมายแต่ยังไงก็ไม่ได้ใจเขาเธอบอกถึงเวลาต้องตัดใจและอวยพรให้เขาทำสำเร็จเธอบอกว่านางเอกคงใกล้มาถึงแล้วเธอจึงรีบเดินหนีออกไป ขณะนั้นนางเอกเข้ามาพอดีซึ่งหมอโจเพิ่งรู้ใจตัวเองจึงบอกนางเอกว่าเมื่อสี่ปีก่อนเขาเคยชอบเธอเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและเลี้ยงดูลูกคนเดียวแต่ตอนนี้เธอมาอยู่ตรงหน้าในใจเขากลับคิดถึงผู้หญิงอีกคนนางเอกยิ้มให้หมอโจและอวยพรให้เขาโชคดีซึ่งเขารีบตามหาจูจูแต่กลับไม่พบเธอหมอโจโทรหาจูจูแต่เธอไม่รับสายเธอบอกว่าจะขอตัดใจจึงไม่อยากเกี่ยวข้องกับเขาอีก ด้านพระเอกเขาเอาแต่นั่งทำหน้าเศร้าที่นางเอกไม่ยอมคืนดีด้วยซึ่งชวนชวนก็ปลอบใจพ่อและบอกให้พ่อสู้ๆขณะนั้นน้องนุ่มหล่อได้เข้ามาเขาดูอารมณ์ดีมากและบอกว่าคืนดีกับเพื่อนนางเอกแล้วพระเอกถึงกับช็อกที่น้องนุ่มรอทำสำเร็จน้องนุ่มรอบอกให้เขาสลัดความมั่นหน้าและไปออดอ้อนนางเอกพระเอกบอกว่ามันขัดกับลุคของเขาและหันไปถามลูกซึ่งชวนชวนก็พยักหน้าและเห็นด้วยกับน้องนุ่มหล่อ พระเอกกับชวนชวนมานั่งรอนางเอกกลับบ้านแต่เขากลับสอนให้ลูกมีศักดิ์ศรีอย่าให้คนอื่นมาดูถูกเหยียดหยามแต่ไม่เห็นหน้านางเอกเขารีบไปพูดออดอ้อนซึ่งนางเอกไม่พูดดีด้วยและบอกว่าเธอจะคบกับคนที่ไปดูตัวพระเอกรีบแกล้งป่วยและล้มตัวลงนอนชวนชวนจึงรีบบอกให้นางเอกไปผายปอดพระเอกนางเอกรู้ทันจึงแกล้งบีบจมูกพระเอกทำให้เขาหายใจไม่ออกเธอไม่สนใจพระเอกและพาลูกเข้าบ้านไป พระเอกรีบตามงอและกดรหัสที่ประตูแต่นางเอกเปลี่ยนรหัสผ่านพระเอกจึงเข้าบ้านไม่ได้พระเอกตะโกนเรียกชวนชวนให้เปิดประตูให้แต่ชวนชวนบอกว่าแม่ไม่ต้อนรับคนโกหกถ้าเขาให้พ่อเข้ามาแม่จะให้เขาไปอยู่กับพ่อชวนชวนไม่กล้าให้พ่อเข้าบ้านและบอกว่าแม่ฝากช็อกโกแลตให้ซึ่งพระเอกก็ยิ้มออกมาและคิดเข้าข้างว่านางเอกเป็นห่วง ด้านหมอโจเขาติดต่อจูจูไม่ได้จึงมาดักรอเธอที่บ้านซึ่งเธอแปลกใจมากและถามว่าเขามาทำไมหมอโจบอกว่าเขาชอบเธอเธอจึงถามถึงนางเอกซึ่งหมอโจกำลังตื่นเต้นจึงพูดวกไปวนมาเขาบอกว่าเขาชอบเธอแต่เขาก็เคยชอบนางเอกจูจูจึงน้อยใจมากและคิดว่าตัวเองคือตัวสำรองเธอคิดว่าที่เขามาหาเธอเพราะนางเอกไม่ชอบเขาเธอจึงบอกว่าเธอเกลียดเขาและเดินหนีไป ซึ่งหมอโจอึ้งไปยังเสียใจและทำตัวไม่ถูก วันต่อมาที่บริษัทนางเอกเธอได้รู้ว่าพระเอกเพิ่มทุนให้เพื่อใช้ในโครงการเทคโนโลยีหัวใจ เอ ไอ แต่นางเอกกลับไม่สนใจและให้เพื่อนนัดดูตัวกับหนุ่มคนอื่นเพื่อนนางเอกจึงรีบส่งข้อความไปบอกน้องหนุ่มหล่อซึ่งน้องหนุ่มหล่อรีบโทรบอกพระเอกโดยพระเอกกำลังถูกเลขายุให้ตามตื้อนางเอกซึ่งเมื่อน้องหนุ่มหล่อได้โทรมาพระเอกจึงตกใจเป็นอย่างมาก สำหรับตอนที่ยี่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ